โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านช่างโตยครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องดรีมน้อยครับสรุปชื่อนี้ดีไหมชื่อนี้เลยเนาะขี้เกียจคิดแล้ว
ชื่อนี้เลยเออ
ตอนแรกผมก็เรียกว่าดีมน้อย
ดรีมน้อย
อืม
ตอนไหนคันไหนเนี่ยเลยเป็นโควิดแล้ว
แล้วผมอ่ะ <laughs> เอาไปมามา มาตั้งให้เอง
เออดี
แม่งก็มาอย่างเยอะพี่
ดรีมน้อยแหละนะน่ารักดี
อืม
น้อย
รถน่ารักเออมาแล้ววันนี้อยู่กับโกนิวแมกนิโต
นะครับ แมกนีเซียมครับ
อ๋อแมกนีเซียมกับต้น
แบรีเออ
เออฮะแก้ให้ด้วยโอ้กลัวย
พี่
<laughs>
น
ต้นพี่ต้นบังเกอร์ครับ
บังเกอร์
พี่ต้นบังเกอร์
เออเอาอีกแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็อ่าเรียกเรียกพูดพูดชื่อช่างโตให้หน่อยโกนิว
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพวงมาลัยไหม
ช่างโตย
ไม่พูดเต็มยศอะ
เต็มยศ
ที ไอ ซี ขนมเป็น
เยี่ยมดีกว่า ล้อไปแล้วแน่น
เปลี่ยน
เสร็จเสร็จโลโก้หมด
เปลี่ยนเป็น ที ที ไอ ซี แล้ว
อันนี้พวงมาลัยใช่ไหม
เสร็จโลโก้หมด
อันนี้เป็นพวงมาลัยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้องดีมน้อย
ใช่ อ๋อจะทำเป็นพวงมาลัยแทนนะ
พอดีอยากเปลี่ยนอ่าเป็นพวงมาลัยน่าจะเลี้ยวเลี้ยวไวดี
อืมใช่
ประมาณผม
ไหน
หมกทำไว้อยู่
ไม่ใช่ แอล อี ดี อ่ะ
ไม่ใช่
แอล อี ดี ก็ยังมีใช่ไหม ทุกคนก่อนนี้ทำ แอล อี ดี อีกสองคันแล้วก็มีประวานแบบเก่านั่นอีกห้าคันใช่ไหมที่สั่งไว้อะ
โอเค กันเดียวพี่
เอาละคันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องอะไรกันดีกว่ามีอะไรมั้ย
ผมเดิน ผมเดินแซงอะพี่
ฮะ
ผมเดินแซงเลย
ก็รถไม่มีล้อไงโอ้เกินหยามกันหน่อยทุกคนเขาหยามมาเฮ้ย
อันนี้คือ
ชุด
นี่มัน
โชค
หน้ามั้ง
อ๋อโชคไง
โชว์กับชุดหน้าไง
โชคโชคดิมน้อยตัดตัดนิ้วครึ่ง
อัดออกนิ้วครึ่ง
เอาดอกนิ้วครึ่ง
โหลดหน้านิ้วครึ่งแล้วหลังอ่ะ
ใช่เอามาวางปุ๊บแล้วก็สั่งสั่งเฉาะ
อันนี้ช่างช่างช่างนิวนะครับทำให้เกินว่ะนี่มาดู
อันอันนั้นนิ้วครึ่งอันนี้นิ้วเดียว
โชค อันนี้โชคใครโชคโชคยืมรถนิวมาใส่ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อะไรยืมทั้งนั้นเลยว่าคันนี้เนี่ย
ให้พี่เหลือ
ฮะ
ให้ให้พี่
อ๋อให้เกินเย่นะเดี๋ยวรอละกล่องมาไหนละนี่นี่นะซื้อมาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวหาว่าไปขโมยของนิวมานะอะไรนะเดียวบอกว่า วาย เอส Go Serial ใช่ไหม
ก็สีเหลียว
Go Series ตัวนี้ช่างตัวครับโชคตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
สามพันกว่าบาท
สามพันกว่า
นี่พี่ต้องตัดตรงนี้แล้วย่นเข้ามา
เฮ้ย
โยยังจะล่นย่นอยู่ฮะ
ย่น
ยางยังเหนียวอ่ะ
ทำไมอ่ะกัดยัง
ตึ้ม
เดี๋ยวรั่วอันนี้ก็เอาทุกเอา
ก็พี่ส่งมาขนาดนี้อ่ะ
ส่งก็เอาทุกดอก
อ่าหยอกหยอกหยอก
อันนี้ล้อน้องเยดโด
นี่ น้อง
ไอ้ดีมน้อย
สี <laughs> เยโดเฉยเลยเยโดเปลี่ยนสีนี้อ่ะ
ไอ้หลงไอ้หลงชื่อ หลงชื่อ
นี่นี่ดูนะครับดูความเงาครับหืมหืม
อะไรมันขนาดนั้นเลยมันเอาขนาดนั้นเชียวเหรอ
ติดต่อสปอนเซอร์ได้นะครับ
เออติดต่อสปอนเซอร์ได้
อันนี้ล้อโยโกไม่สปอนเซอร์ครับเราจะรอ
ไม่บอกให้โยโก
ขาย ขายทุกชิ้น ผมไม่มีสปอนเซอร์ใครติดต่อมาครับล้อคู่ละสามพันห้าครับ
ไม่มีสปอนเซอร์ขายหมดทุกชิ้นครับ
ถ้าถ้าทำงานเสียตังค์ทำงานไม่ได้ตังค์อะไปทำงานได้ตังค์ก็คอยดีกว่า
อ๋อโอเคฮะ เราทำทำรถเสียตังค์ครับ เดี๋ยวทำเสร็จขายทุกชิ้นครับทุกคน
เดี๋ยวอะ
ล้อคู่ละสี่พันห้าขึ้นแล้วเมื่อกี้ขึ้นขึ้นราคาเลย
หาเลยฮะ
รีบรีบรีบขึ้น
ของแร
ของแรแล้วของแรรีบขึ้นรีบขึ้น
นี่อันนี้
เดี๋ยวบัส
เดี๋ยวป้าถึงน้องตอนนี้
เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ อันนี้คือลูกลูกรถพี่เกมนะครับ
ไหน
เนี่ยประมาณนี้นะ
เกินไป
ใช่จริงๆผมไปวัดมา
อะไรแค่วางก็ไม่มีที่ใส่แล้วลูก
นี่ดูสิ
บ้าหรือเปล่า
เอาตัวแทนโนบีไปอ่ะ
โนบีมันวัดทางนี้
อ๋ออันดามันครับสีสีเหมือนเยนโดเลยทั้งตัวครับอันนี้สูงสูงกว่าโชคเดิมไหมครับ
นะเห็นนะ
ไม่เตี้ยกว่ายี่สิบมิล
เตี้ยกว่าด้วยรถ
เจ้าเดิมสามร้อยสี่นี่สามร้อยยี่
ว้า หายไป
ต้องให้เตี้ยกว่าดิ
อุ้ยสามร้อยยี่นะเท่าโชว์เอ็กแม็กผมเลยอ่ะ
ลดไปยี่สิบ เยสแค่สีทองสวยว่ะ
สวยครับดูดูดู
เออมันกำลังเงาวับว่ะทุกคน
นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
โอ้โหเกินว่ะทุกคน
เปิดมาเดิมไง
นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เรามาประกอบขึ้นโครงเข็นกัน
คงเข็น
โครงเข็นวันนี้ขึ้นโครงเข็น
คงเข็นได้ใช่ไหม
เข็นได้สิ
เออ
ตอนนี้ยังเข็นไม่ได้เดี๋ยวรอท้ายคลิปท้ายคลิปเข็นเข็นได้แน่นอน
รอแป๊บนึง เขียนอะไร
อ่า
เข็นอย่างเดียวอะ
เข็นอย่างเดียวแค่เข็นก็แซงแล้ว
ไม่ตัด
ขิงไม่เลิก นี่อาร์มเดี๋ยวใช้อาร์มเดิมก่อนครับ
สีสีอะไร
สีเดิมใส่ชุดสีเดิมก่อน
ไม่ได้
ยังไม่มีตังค์ไงหมดแล้วไม่ไหว
กิ้งก่อน
เครื่องมา
หรอ
กิ้งเสร็จค่อยเปลี่ยน
อะไรอะไรนะโอ้โหเกิน
กิ้งเสร็จค่อยเปลี่ยน
ต้องกิ้งก่อนใช่ไหมที่ยังไม่เปลี่ยนชุดสีคือกลัวกิ้งใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่ไม่มีตังค์
โอ้ยปิ้งสักครั้งจะได้ไปหาหมอว่าสีอะไรถูกใจเรา
เออ เออ
สีอะไรทุกจะหลก
เดี๋ยวก็กิ้งรอบนี้กิ้งเปลี่ยนรอบนี้กิ้งเปลี่ยนจะได้รู้ไง
กิ้งกิ้งไม่ได้ครับทั้งตัวตอนนี้มนุษย์เมียผมจ้องถ้ากิ้งอีกเขาจะขายรถผมทิ้งในบ้านเลย
โอ้โห สุดหน้ามนุษย์เมียเจ้า
ไอ้ผมพูดป่ะ
พูดว่าอะไรครับ
แล้ว แล้วแล้วที่ว่ามีความลับอยู่อะ
ใจเย็น
เอ้ยไม่มีความลับเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
โชคสวยครับโชคสวยครับ
เดี๋ยวแล้วนะ คลิปนี้ คลิปนี้ลงไปนี่เมียโทรมา
โทรหาช่างตัว อยู่ๆขอเบอร์ช่างตัวหน่อย นี่ครับพามาดูชุดเบรก ช่างตัวเรียกว่าเบรกลากหญ้าครับ เบรกของคนลากหญ้าอย่างเรานะครับ เดี๋ยวดูข้างบนจะเป็นปั๊มของนิชชินนะครับ
ร้อยสิบ ร้อยสิบ
ร้อยสิบเป็นชุดเบรกของร้อยสิบนะครับช่างโดย
อันนี้ก็ร้อยสิบแต่เป็นร้อยสิบมิลลิ
นี่ อืมโช้คเป็นของร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า
จานก็ร้อยสิบเหมือนกันนะครับ
ร้อยสิบดุมร้อยสิบ
ดุมร้อยสิบนี่ครับชุดชุดหน้าของเรานะครับ ปั๊มโอ้ชอบมาก
รากยากเพราะอะไรรู้ป่ะที่ผมเรียกปั๊มรากยาก
ทำไมครับ ครับ
เพราะรวมๆแล้ว
เซตนี้
สองพัน
ประมาณสองพันได้โอ้โหก็คือรวมหมดเลยครับทั้งบนลงล่าง
เออหน้าสายจานนู่น
นี่สายหักด้วยได้หมดเลย ครบครับชุดนี้ เน้นปลอดภัยแน่นอน
เน้นใช้งานนะ
ใช้งานจริง
ใช้งานก่อน
รถตลาดใจตลาดบอกแล้วคันนี้
ตลาด
ใจตลาดครับ
จะทำให้ใหม่ขึ้นด้วย แต่เวลาถ่ายมันถ่ายมันคงมันเครื่องเดี๋ยวได้รู้ไง
เสียว
ดื้อ เออเออลืมบอกอันนี้ยางก็ใช้เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ
สี่เซนด้า
ข้างหน้าเบอร์อะไรครับช่างตัว
ห้าสิบร้อยหลังหกสิบเก้าสิบ
ห้าสิบร้อย อ๋อ ข้างหน้าห้าสิบร้อยครับหลังหกสิบเก้าสิบ
จะได้ยกล้อง่ายๆนะ
นี่ไม่ใช่
ใช้งานใช้งาน
ใช้งาน
เราใช้งาน
เราใช้งานเราใช้งาน
คนขับไม่ได้ยกอะรถจะยก
ต้องบอกว่า
ต้องจับคนนิวเรื่องนั้น
อะไรนะเผื่อ
คนนิว
ไม่ได้เผื่อยกล้อนะเผื่อมันยก <laughs> สวยครับทุกคนชอบมาก มีน็อตน็อตทองน็อตทอง
มาทองมาทองแท้
ทองแท้ครับ
ยี่สิบสี่เคครับ
<laughs> ชอบปั๊มมากครับ เสร็จแล้วอันนี้ได้แล้วครับโครงเข็นครับทุกคน ได้โครงเข็นแล้วเป็นไง
เอารถใหญ่ลากไหมจะกลายเป็นโครงลาก
ฮะ โอ้ย
เอาไหม
ถ้าว่าแต่ว่า จี พี เอส เราขึ้นท้ายรถยนต์เลย
เออ แล้วก็ถ่ายนี่ครับผมวัด จี พี เอส อยู่ยังไม่ใส่เครื่อง จี พี เอส ขึ้นขนาดนั้น
เอาวัดจีพีเอส ไม่ไหวครับทุกคน โอเคครับวันนี้ก็พามาชมขึ้นโครงขึ้นโครงเข็น น้องดีมน้อยเป็นไงลื่นไหมล้อลื่นไหม
ลื่นพี่
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
นี่ลื่นเลยพี่
เออ
ลื่นลื่น
อะไรแกมุกนี้แก ชอบชอบนะ นี่ครับล้อก็เป็นโยโกสีส้มครับ สวยครับชอบมากเลยเข้าโชค สีแป๊ดเดียว เดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวน้องๆก็จะถามอันนี้ใส่นะครับคันนี้แปลงคลัตช์มือ มีน้องถามว่าสตาร์ทมือได้ไหมครับช่างตัว
ก็เอามือเอามือไอ้นี่ไง
ใส่ได้ ทำได้แต่ว่านั่นมันต้องใส่ตัวประคอง
ฮะ
เอามือกระทืบไง
ใส่ตัวประคอง
ได้นะเดี๋ยวฉันจะให้นายเอามือสตาร์ทนะ
แต่ว่ารอบนี้รอบนี้ไม่ทำหมดไม่ว่าง
ยังครับรอบนี้ยังไม่ทัน
ไว้รอบหน้า รอบหน้ารอบนี้มันกระทันหันมันไม่ทันหลายๆเรื่อง
ใช่ครับ
งานผมก็ค้างอยู่เยอะ
เอาช่างตัวบอกว่าเอาไปขี่เล่นก่อน
อืมเอาขี่ดันดินก่อน
แล้วเดี๋ยว
เอาดันดินนักสี่ห้าร้อยโลก่อน
โอ้โห
แล้วนี่คุณจะเบิกหรือเปล่า
รอบเดียวจบเลย สุดยอดครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ใส่คลัตช์มือด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ยกเครื่องขึ้นกันครับ ได้ฟังเสียง กันบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ไม่เอาเลยครับช่างตัว
เอาเสียงอะไรครับพี่
เสียงอะไรครับเมื่อกี้ครับช่างตัว
เสียงเครื่องหรือเสียงท่อ
ว้าว
เสียงวาว มีครับมีมีสตาร์ทมือแต่เดี๋ยวรอบหน้ามาจัดการให้อันนี้ก็กำลังวัด
ผมอยากใส่บ้างอะ
ใส่ให้มันพอดีใส่อะไรอ่ะ
สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
เพราะผมเป็นสตาร์ทเท้า
ใส่ที่ใส่ได้ เดี๋ยวทำบอกใครสรุปบอกใคร
ตอนนี้มันตอนนี้มันมีตัวตัวประคอง
ครับผม บอกใคร
นี่
เมื่อก่อนมันไม่มีตัวประคองฝาครอบแตกมา
อันนี้เบาะดีมน้อยผมครับ
สรุปชื่ออะไรชื่อโควิดจะมาชื่อดีมน้อยได้ไงซ้ำโอ้แย่จังนี่ดีมน้อย
ไอ้ เนี่ยที่เวลาจะชนปุ๊บมันก็เด้งขึ้นทิ้งดีดเราขึ้น
บ้าเลย เกินไปอะไรระบบสละคนขับ
ใช่ครับ
เกินไปนะ
ถ้าคนขับมันเค้ก
สละคน <laughs> เก๊ก
สลับครับ
วันนี้ไม่น่าได้เล่นครับช่างตัวเตรียมลายใหม่ไว้ให้ด้วยนะจริง
ช่างไม่พร้อมเลย
ช่างบอกว่าเล่นแล้วเดี๋ยวหลับ <laughs> คนหลับ
ทำงานนะ
<laughs> ทำงานก่อน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยว ใครอยากเห็นอะไรก็รายละเอียดก็น่าจะประมาณนะครับที่ชี้แจงไปเอออีกอย่าง arm arm หลังยังเป็น arm เดิมเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเปลี่ยนใช่ไหมครับช่างตัวมาเปลี่ยนเป็นของประวาน เพราะว่า
วันนี้วันนี้ไม่ต้องแปลงท่านไหนไม่ทันไม่ทัน
มันต้องแปลงเยอะหน่อย
ช่างกึ่งก็ไม่ทัน
ก็เร่งเร่งหน่อยเพราะว่าอยากให้ขี่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นรอนานไม่ใช่อะไร โอเคครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมทุกๆคนครับบ๊ายบาย